CEO TALK ในวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่มดเข้ามาร่วมพูดคุยเป็น co-moderator กับผมก่อนนะครับพี่มดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบอม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านค่ะ
ได้ครับก็วันนี้นะครับใน session ที่ห้านะครับหรือว่าหัวข้อ CEO TALK นะครับทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเราได้รับเกียรติจากทางนายแพทย์วิทยาวันเพ็ญซึ่งท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับสวัสดีครับนายแพทย์วิทยา
ครับ สวัสดีครับ คุณสรกลแล้วก็
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ พี่มดคุณปิยฉัตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางนายแพทย์วิทยานะครับที่ให้เกียรติจากทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับผมขออนุญาตถามคำถามเปิดทางคุณหมอวิทยาก่อนนะครับคุณหมอวิทยาครับตอนนี้อยากให้คุณหมอเนี่ยได้อัปเดตนิดนึงครับว่า segment ของตะวันออกกลางที่เข้ามาอยู่ในพระรามเก้าตอนนี้คือทำไมเหมือนแบบมันกลายเป็นเหมือนแบบ engine growth อันใหม่เลยสำหรับโรงพยาบาลนะครับแล้วเรามีจุดแข็งกับเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราลองเทียบกับ medical tourist หรือเราลองเทียบกับกลุ่ม segment ตะวันออกกลางกับโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยเหมือนจากในช่วง pre covid เนี่ยมันฟื้นเหมือนกันหมดแต่เหมือนพระรามเก้าเนี่ยเหมือนฟื้นเด่นกว่าคู่แข่งอย่างมีนัยยะเนี่ยอะไรเป็นจุดแข็งสำหรับเรื่องนี้ครับ
ครับ ก็ในส่วนของโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ จริงๆเราให้บริการกลุ่มลูกค้าต่างชาติมานานนะครับ แล้วก็กลุ่มเซตตะวันออกกลางเนี่ยก็มีเข้ามารับบริการอยู่เป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราทำแผนยุทธศาสตร์นะครับ สาม ปีของปีที่แล้วไปเนี่ย เราพบว่าเรายังมี อ่า เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้น เรามีทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะรองรับกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำเรื่องของการตลาดนะครับ เรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับ รวมทั้งการให้บริการสำหรับลูกค้ากลุ่มอาหรับเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ อ่า มียอดของผู้ใช้บริการที่เขาเข้ามาเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการบอกต่อนะครับ หลังจากที่ใช้บริการแล้วผลการรักษาดี ได้รับการบริการที่น่าประทับใจนะครับ ก็เลยทำให้มีทยอยเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเลยทีเดียวครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่มดต่อได้เลยครับ
ค่ะอาจารย์ก็ถ้าฟังจากที่อาจารย์พูดนะคะ อะไรเป็นเป็นจุดที่ทำให้พระรามเก้าเนี่ยหันมาเหมือนกับโฟกัสกับตลาดคนไข้ตะวันออกกลางมากขึ้นค่ะ อะไรเป็นจุดที่อาจารย์มองแล้ว เอ้ย ตรงนี้มีโอกาสหรือเราเห็นอะไรตรงนั้นคะถึงได้อ่ะเราเข้าสู่ตลาดตะวันออกกลางค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเป็นความต้องการของลูกค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือว่า ก่อนหน้านี้เราเคยมีลูกค้าตะวันออกกลางเนี่ยที่เข้ามารับการผ่าตัดเปลี่ยนไตที่เราไปนะครับ แล้วก็ผลการรักษาที่ดีมากๆเลยนะครับ เขาก็ไปบอกต่อกัน ก็มีเคสที่เข้ามาค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ แต่พอเราเห็นว่าเออมีเคสที่ทยอยเข้ามาเนี่ย จากเดิมที่เราจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่อาคารเดียวนะครับ ปัจจุบันเราเปิด สอง อาคารเรียบร้อยนะครับ ก็เลยทำให้เราเริ่มค่อยๆวางแผนนะฮะว่าเราจะต้องมีพื้นที่เฉพาะนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น International Customer Center ของดูแลกลุ่มลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดที่เราทำให้ว่าอ่ะถ้างั้นเราน่าจะพร้อมแล้ว เราจะต้องแบ่งแยกแบ่งโซนนะฮะของคนไข้ไทยกับคนไข้อาหรับคนไข้ต่างชาติอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ปะปนกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่เคสที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยได้รับความประทับใจมากๆเลยนะฮะเขาก็บอกว่าเอออยากให้พระรามเก้าเนี่ยทั้งสถานที่นะครับทั้ง location นะฮะเราก็อยู่ค่อนข้างใจกลางเมือง แล้วก็สะดวกในการเดินทางจากสนามบินด้วยนะครับ ก็เลยทำให้บอกว่าเขาบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นขอให้เราอ่ะเปิดรับกลุ่มลูกค้าลูกนี้ได้ไหมแล้วก็เพื่อที่เราอาจจะได้ มีการเติบโตด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ แล้ว เอ่อ ถ้าถามว่าคนไข้ตะวันออกกลางเนี่ยค่ะ เขามารักษาอะไรคะที่พระรามเก้า แตกต่างจากที่โรงพยาบาลคู่แข่งไหมคะ ที่ ที่เขาไปรักษากัน
ครับจริงๆมีทั้งเหมือนและต่างเลยนะครับที่เหมือนกันส่วนใหญ่นะครับกลุ่มคนไข้ตะวันออกกลางก็จะมาด้วยโรคยากซับซ้อนเช่นกันนะครับเรื่องของการผ่าตัดใหญ่ๆนะครับเรื่องหัวใจเรื่องไตเรื่องเบาหวานแล้วก็รวมทั้งแผลเบาหวานที่แผลเบาหวานที่เท้านะครับซึ่งเขาอาจจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะโดย พฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้กลุ่มโรคนี้เราสามารถรักษาได้ไม่ต่างกับโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำอื่นๆนะครับแต่สิ่งที่มีความแตกต่างก็คือเรื่องของสถาบันเปลี่ยนไตของเรานะครับซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญในด้านการรักษาโรคไตแล้วก็การผ่าตัดเปลี่ยนไตมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยพอมีกลุ่มที่เขาอยากจะเข้ามาปรึกษาโรคไตเขาก็มองหาโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางด้านไตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้รับบริการแล้วก็ได้รับการรักษาที่เราได้และก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ แล้วถ้า ถ้าเรา เอ่อ เริ่มเข้าสู่ตลาด เอ่อ คนไข้ตะวันออกกลางเนี่ยค่ะ เราน่าจะได้เห็นรายได้คนไข้ตะวันออกกลางที่มีนัยยะเนี่ย เอ่อ สักเมื่อไหร่คะอาจารย์ แล้วก็อะไรจะเป็นตัวชี้ว่า เอ้ย คนไข้เนี่ยน่าจะมีการมาได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับจริงๆเราเริ่มทำตลาดตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะซึ่งเป็นช่วงที่เราเริ่มต้นมานะครับแล้วก็ช่วงไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเนี่ยแต่ว่าไตรมาสที่สองก็อาจจะเป็นช่วง low season นิดนึงนะฮะเนื่องจากเป็นเดือนรอมฎอนนะครับของชาวตะวันออกกลาง เราจะเริ่มเห็นคิดว่าในไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับซึ่งกำลังจะหมดไตรมาสในช่วงปลายเดือนนี้นะครับตัวเลขเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็รวมถึงต่อเนื่องไปถึงไตรมาสที่สี่ด้วยนะครับตัวสองไตรมาสนี้จะเป็นตัวเลขที่เป็นพื้นฐานของเรานะฮะที่เราคิดว่าถ้าจุดเริ่มต้นเราประมาณนี้เนี่ยในปีหน้าเนี่ยถ้าเราจะเพิ่มหรือว่าเพิ่มฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้ตั้งเป้าได้ถูกว่าเราจะคาดว่าคาดว่าจะประมาณที่เท่าไหร่นะครับ
อืมค่ะแล้วเอ่ออาจารย์มีความกังวลไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไอ้ตัวนโยบายเอ่อสุขภาพนะของประเทศในตะวันออกกลางค่ะแล้วก็เราจะป้องกันความเสี่ยงในประเด็นพวกนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็แนวโน้มของการ ประกันสุขภาพนะครับผมเพิ่งกลับมาจากที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเราก็ได้ทราบว่า
โอ้
ทางประเทศเขาก็มีการเรียกว่า มีความรัดกุมในการ เรื่องของการเบิกจ่ายหรือว่าการใช้ระบบประกันสุขภาพเข้ามาใช้มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองน่าจะแมทช์กับ ตัว value ของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระรามเก้าเองเป็นโรงพยาบาลที่ให้การบริการมาตรฐานนะครับสากลแล้วก็ในราคาที่เหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้เองบริษัทประกันหลายๆบริษัทเนี่ยเขาก็จะมองหานะครับว่า โรงพยาบาลไหนที่มีการเบิกจ่ายที่ มีความเหมาะสมในเรื่องของราคานะครับเขาก็อยากจะมาเป็น partner กับโรงพยาบาลนั้นๆนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยนะครับซึ่งจริงๆเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับที่เปิดโอกาสนะครับให้โรงพยาบาลเอกชนนะฮะไม่ไม่ใช่พระรามเก้าที่เดียวนะครับหลายๆที่เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยนะครับแต่ว่าทาง บริษัทประกันหรือว่าทางประเทศเขาเนี่ยจะเลือกที่ไหนเนี่ยอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องดูในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็เรื่องของการบริการด้วยนะครับ
อืมค่ะเอ่อตอนนี้เนี่ยสัดส่วนเอ่อรายได้คนไข้ต่างประเทศเราอยู่ที่สักเท่าไหร่คะแล้วก็มันน่าจะขึ้นไปได้ถึงสักเท่าไหร่คะ
ครับในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็รายได้จะอยู่ราวๆสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับ นะฮะทางโรงพยาบาลเองก็คาดหวังนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าไว้ที่เราอยากจะไปที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้รวมซึ่งอาจจะภายใน สองสาม ปีข้างหน้านะครับอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานะครับ
ค่ะ ก็ เอ่ออะค่ะนอกจากนอกจากเรื่องของคนไข้เอ่อต่างประเทศนะคะก็อยากจะกลับมาที่เมืองไทยนิดนึงนะคะว่า เอ่อตอนนี้เนี่ยศูนย์เฉพาะทางหลักๆนะคะเอ่อของพระรามเก้าเนี่ยที่สร้างรายได้หลักให้กับกับทางโรงพยาบาลเนี่ย เอ่อมีศูนย์อะไรบ้างแล้วก็สัดส่วนประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของของรายได้รวมอะค่ะ
ครับอย่างที่ทราบนะฮะโรงพยาบาลเองก็จะรักษาโรคยากซับซ้อนนะครับซึ่งเป็นโรคที่ต้องใช้ทีมแพทย์นะฮะในการที่จะช่วยกันรักษาแล้วก็ทีมพยาบาลทีม นักเทคนิคการแพทย์แล้วก็รังสีรักษาทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันนะฮะหลักๆของเราเนี่ยจะมาจากประมาณสามส่วนด้วยกันนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มอายุรกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไตนะครับอายุรกรรมหัวใจนะเรื่องของมะเร็งเรื่องของอายุรกรรมสมองการติดเชื้อต่างๆนะครับกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มหลักของโรงพยาบาลนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็จะเป็นกลุ่มผ่าตัดนะครับกลุ่มผ่าตัดทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดทั้งปกติผ่าตัดแผลเล็กนะครับผ่าตัดกระดูกและข้อนะครับสองศูนย์เนี้ยรวมกันเนี่ยก็จะเกินรายได้น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะเป็นกลุ่มใหม่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ที่อาคาร
อืม
B เป็นหลักนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ป่วยหนักนะยังไม่ได้มีโรคซับซ้อนนะครับแต่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความต้องการดูแลสุขภาพนะอยากจะตรวจเช็คสุขภาพนะครับรวมทั้งกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มนะฮะวัยที่วัยทำงานนะฮะที่เดิมเนี่ยมีปัญหาสายตาอยากต้องใส่แว่นนะครับแต่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตแบบไม่ต้องใส่แว่นอยากจะไปออกกำลังกายอยากจะไปปีนเขาอยากจะไปดำน้ำนะครับกลุ่มนี้ก็จะมาทำเลสิกที่อาคาร B ของเราซึ่งก็พบว่ากลุ่มนี้มีการเติบโตที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสามกลุ่มหลักๆเนี่ยนะครับก็จะกินรายได้เกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงพยาบาลขึ้นไปนะครับ
อืม
ครับ
เรามีแผน เรามีแผนจะเปิดศูนย์ใหม่ๆเพิ่มอีกไหมคะ
ครับจริงๆมีแผนอยู่นะฮะในในความต้องการของลูกค้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างล่าสุดนะครับเราเนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ไชน่าทาวน์ที่สองนะฮะเป็นอยู่แถวๆห้วยขวางรัชดานะครับเส้นนี้จะมีคนจีนที่มาพักพักอาศัยแล้วก็มาทำงานนะครับที่ออฟฟิศบิลดิ้งเนี่ยมากเลยทีเดียวนะฮะกลุ่มนี้เขาก็อยากได้แพทย์แผนจีนนะครับเขาบอกว่าเออเขาอยากฝังเข็มบ้างนะฮะอยากรักษาแบบทางเลือกของเขาบ้างนะครับเราก็เพิ่งเริ่มให้ดำเนินการนะแพทย์แผนจีนนะครับเพื่อที่จะดูแลกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้บางคนบอกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะฮะปวดคอบ่าไหล่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะนะครับก็มีการฝังเข็มเนี่ยก็ช่วยได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะเลยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเพิ่งมีเสียงเรียกร้องให้เปิดนะฮะก็คือเรื่องของสุขภาพเพศชายนะครับก็คือในวัยทำงานหรือว่านะฮะในผู้บริหารเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับบางบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอน การใช้ชีวิตนะฮะรวมทั้งเรื่องสุขภาพทางเพศนะครับก็กลุ่มนี้เองก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่ที่เราก็พยายามที่จะเปิดรับให้บริการนะครับบอกว่าเออมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับหรือมีเครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันเนี่ยในการรักษาก็ค่อนข้างเยอะเลยเพื่อที่จะให้เขากลับไปมีชีวิตที่มีความสุขต่อไปนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่มดนิดนึงนะครับพอดีไหนๆพูดถึงเรื่องของศูนย์การแพทย์แล้วเนี่ยผมขออนุญาตถามทางคุณหมอวิทยานิดนึงครับว่าสมมุติตอนนี้เราเราดูโมเดลนะครับของโรงพยาบาลที่ listed บ้านเราเนี่ยนะครับเอ่อโมเดลนึงเนี่ยคือเหมือนเป็น stand alone แล้วก็อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการขยายจำนวนเตียงแต่ว่าตัวการรักษา ไอ พี ดี กับ โอ พี ดี เนี่ยโอ้เขาขึ้นทุกปีขึ้นทุกปีขึ้นทุกปีกับอีกโรงพยาบาลนึงเนี่ยก็เน้นการขยายสาขาให้มันครอบคลุมในหัวเมืองต่างจังหวัดแบบนี้ก็คือเป็น stand alone กับเป็นเหมือนแบบการขยายเป็น chain hospital เนี่ยในระยะกลางกับในระยะยาวเนี่ยครับอยากฉายภาพให้กับนักลงทุนนิดนึงว่าพระรามเก้าเนี่ยเราคิดว่าโมเดลไหนเนี่ยมันเราเราคิดว่าเราจะไปในโมเดลไหนครับ
ครับจริงๆหลักๆในแผนของที่ทางทีมบริหารได้วางเอาไว้นะครับเรายังเป็น stand alone อยู่นะครับยังเป็นโรงพยาบาลที่เราอยากจะ
อืม
ดูแลมาตรฐานในเรื่องของการรักษาโรคยากซับซ้อนนะครับเพื่อที่จะคุมการรักษาให้ดีที่สุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ปิดกั้นนะครับเพราะว่าเราก็มี
ครับ อืม
partner นะฮะที่เข้ามาพูดคุยกับเรามากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆหรือหัวเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็อยากให้เราเนี่ยไปให้บริการนะครับซึ่งเราก็กำลัง อยู่ในขั้นตอนการศึกษาอยู่ว่าการที่เราจะไปเปิดนะฮะในบริเวณอื่นๆเนี่ยมันจะมี
อ๋อ
strategic เรียกว่าการการเอื้ออำนวยทางธุรกิจยังไงได้บ้างนะฮะอย่างเช่นว่าถ้าเราไปเปิดแล้ว มีคนไข้ที่มีความต้องการผ่าตัดเปลี่ยนไตหรือว่าความต้องการผ่าตัดโรคยากซับซ้อนเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเราอาจจะเกิดประโยชน์และอาจจะมีโอกาสที่เราจะไปตรงนั้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะอยู่ในช่วงของการศึกษาข้อมูลแล้วก็เรียกว่าไม่ปิดกั้นดีกว่านะครับ
ได้ครับ ได้ครับ คุณหมอครับงั้นผมขออนุญาตถามเพิ่มเติมในเรื่องของ อันนี้เขาพูดถึงเรื่องของการบริการแล้วนะครับ ผมพูดถึงเรื่องของบุคลากรบ้างดีกว่า สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาแน่นอนครับ ในวงการโรงพยาบาลบ้านเราเนี่ยโอ้มันมีการเหมือนแบบ เอ่อ ดึงคุณหมอกันเยอะมากนะครับ สถานการณ์ตรงนี้มันเริ่มนิ่งหรือยังครับ
ครับจริงๆเนื่องจากมีธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมีการเติบโตค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆเจ้านะฮะก็อยากที่จะเข้ามานะฮะร่วมวงในธุรกิจนี้ด้วยนะครับหลายๆอุตสาหกรรมที่ไม่เคยเปิดโรงพยาบาลมาก่อนเขาก็อยากมาถือหุ้นแล้วก็
อืม ใช่ครับ
เริ่มมีการอ่าใช่ฮะมีการดึงตัวแพทย์กันไปนะครับพระรามเก้าค่อนข้างโชคดีคือเราอ่ะอยู่ใน area ที่ แพทย์ไปมาสะดวกต้องพูดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อยากมาทำงานที่พระรามเก้าเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองนะครับแล้วก็
อ๋อ
มีการดูแลนะฮะอย่างเช่นเรื่องของสวัสดิการต่างๆเรื่องของ การที่เรียกว่าเราทำงานกันเป็นทีมนะฮะแพทย์เองก็อยากจะ มีทีมที่ไว้ใจได้ให้การดูแลรักษาคนไข้ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แพทย์ที่เราเนี่ยก็จะอยู่กับเราไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแพทย์ที่เราจะพยายามที่จะหาเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะค่อนข้างไม่ยากจนเกินไปเพราะว่าพอเราพูดคุยว่ามีอาจารย์ท่านนี้อยู่มีแพทย์ท่านนี้อยู่เนี่ยหลายๆท่านก็จะรู้สึกว่าเออเป็นแพทย์ที่มี ความเชี่ยวชาญนะครับเขาก็อยากจะเข้ามาทำงานด้วยนะครับ
โอเคครับ อ่ะ เชิญพี่โมต่อเลยครับ
ค่ะ ก็อ่าอาจจะเสริมที่เมื่อกี้บอมถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแย่งหมอแย่งแพทย์กันเนี่ย อ่ะถ้าอยากจะให้อาจารย์พูดถึงในภาพรวมของการแข่งขันนะคะ ในธุรกิจโรงพยาบาลเลยว่า เอ่อ มัน มันเป็นยังไง ตอนนี้มันแข่งขึ้น หรือว่ามันแนวโน้มมันจะ เอ่อ น้อยลงนะคะ ผู้เล่นรายใหม่นะคะ การลดราคาเนี่ย มัน มันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ณตอนนี้อะค่ะ
ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าสถานการณ์ของเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะฮะยังไงก็จะเป็นเมกะเทรนด์อยู่ดีนะครับเรื่องของ aging society ที่เราได้ยินกันมานะฮะว่าในปีหน้าๆเนี่ยโหผู้สูงอายุก็จะเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่จะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ยผู้ผู้เลือกนะฮะหรือผู้ใช้บริการเนี่ยก็จะมองหาโรงพยาบาลที่มีศักยภาพนะครับมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์นะครับรวมทั้งมีเรื่องของราคานะครับที่เขาสามารถที่จะเข้าถึงได้นะในช่วงของปัญหาเศรษฐกิจที่เราเจออยู่ทุกวันนี้นะครับเราก็พบว่าหลายๆเคสเนี่ยก็จะมีการเลือกมากขึ้นนะฮะการเปรียบเทียบราคานะฮะการ พยายามที่จะหาในสถานที่ที่เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะ จ่ายได้นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย แม้กระทั่งบางที่นะฮะที่เขาใช้ประกันสุขภาพเนี่ยเขาก็พยายามที่จะให้ตัวเองเนี่ยจะต้องมีการจ่ายนะฮะส่วนเกินน้อยที่สุดนะครับซึ่งหลายๆองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยก็จะโรงพยาบาลพระรามเก้าเองเนี่ยก็จะอยู่ในจุดที่ว่าเราตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญนะฮะเรื่องประสบการณ์นะครับรวมทั้งเรื่องราคาที่เราค่อนข้างตั้งเป็น policy ไว้เลยว่าเราจะพยายามที่จะให้ราคาเนี่ยเป็นราคาที่เข้าถึงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นลักษณะที่ว่าถึงแม้จะมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเยอะนะครับแต่โรงพยาบาลเองก็ยังมี ความเติบโตไปได้อยู่นะครับรวมทั้งนะฮะเรื่องของเทคโนโลยีอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ ที นะฮะเรื่องของ telemedicine นะครับซึ่งก็จะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้บริการตรงนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าหลายๆรายเราก็พบว่าในเรื่องของมาตรฐานนะฮะในเรื่องของการให้การรักษาพยาบาลแล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่หลายๆเคสที่ต้องเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็คนไข้ก็จะเลือกนะฮะในการทำ telemedicine กับส่วนของโรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่อยู่ดีนะเพราะว่ามีความต่อเนื่องด้วยนะครับ
อืม
ตรงนี้เองก็โรงพยาบาลเองก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะ ทำเรียกว่า telemedicine แบบเต็มรูปแบบนะครับรวมทั้งให้บริการแบบ home care นะครับปัจจุบันนี้ก็หลายๆคนบอกว่าเอออยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะฮะอยากจะมี การมอนิเตอร์โดยแพทย์โดยพยาบาลบอกว่าวัดความดันวัดอุณหภูมิแล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามาที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลพระรามเก้าเองนะฮะก็มีการปรับตัวแล้วก็วางแผนตรงนี้รองรับเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้กลุ่มนี้สามารถได้รับการดูแลได้ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเนื่องจากเราเป็น stand alone นะเราก็สามารถจะให้บริการที่กว้างขวางขึ้นได้นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ขออนุญาตถามถึงประเด็นที่หลายๆคนก็อาจจะเอ่อให้ความสนใจมากนะคะ ก็คือแนวโน้มนะคะของไตรมาสสาม แล้วก็ในครึ่งหลังเนี่ย เอ่อ อาจารย์มองว่ายังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเทียบกับเป้าที่ตั้งเอาไว้ทั้งปีอะค่ะ
ครับคือจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลแล้วก็ทุกทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับจะเราจะพบว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่มี เรียกว่าการ นอนโรงพยาบาลนะฮะหรือว่าการเจ็บป่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่นว่าเรื่องของ สภาพอากาศนะครับซึ่งเราจะพบว่าในช่วงหน้าฝนหรือว่าฤดูก่อนเข้าฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีการเจ็บป่วยกันได้ง่ายได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ เรื่องของเด็กๆนะฮะที่ไปโรงเรียนนะครับกลุ่มนี้ก็จะทำให้การไม่สบายเนี่ยมีการติดเชื้อกันได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มของไตรมาสสามนะในในภาวะที่เป็นภาวะปกติเนี่ยก็จะมีการการแอดมิดการรักษาโรคโรคที่เป็นโรคตามฤดูกาลเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วอันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สองก็คือเรื่องของโรคยากนะครับเนื่องจากพระรามเก้าเองเนี่ยจะมีเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนไตเป็นอ่าเป็นเป็นหลักนะฮะเราก็พบว่ากลุ่มนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจากการที่มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้นในเรื่องของการอยากจะให้บริจาคอวัยวะนะครับซึ่งหลายๆเคสที่ มีเรื่องของภาวะสมองตายจากอุบัติเหตุหรือว่าจากโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการที่จะให้ญาติเนี่ยได้คุยกับนะคุณหมอเพื่อที่จะบริจาคอวัยวะตัวเลขตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์ที่ทำให้โรงพยาบาลเองเนี่ยก็จะได้รับเคสนะฮะในการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเพิ่มขึ้นด้วยกันนะครับ นั้นทั้งเรื่องของโรคตามฤดูกาลนะครับโรคซับซ้อนนะครับรวมทั้งอันที่สามที่เป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งเป็นปัจจัยใหม่ก็คือเรื่องของลูกค้าต่างชาตินะครับซึ่งเป็น high season ของเขาเลยเราเตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่งแล้วปรากฏว่าพอช่วง high season เนี่ยก็มีเคสที่ บินมานะฮะเข้ามารับการรักษานะครับแล้วก็มีการสอบถามแพทย์ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เป็นไปตามอย่างที่เราได้ตั้งใจเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นสามองค์ประกอบนี้นะครับจะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้โรงพยาบาลเองมีการเติบโตไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ ก็คิดว่าน่าจะอย่างน้อยๆเป็นไปตามเป้าแน่นอนแต่ว่าถ้าจะเกินกว่าเป้าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องดูในช่วงประมาณสักไตรมาสที่สี่นะครับ ไตรมาสที่สี่เนี่ยมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เราเป็นปัจจัยบวกของเรานะครับก็คือเรื่องของฤดูการตรวจสุขภาพนะครับ ซึ่งหลายๆองค์กรนะหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะเข้ามาตรวจสุขภาพในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับซึ่งจะมีจำนวน ผู้รับบริการส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาอาจจะต้องตรวจพบนะฮะว่าเขาอาจจะมีก้อนนะฮะเขาอาจจะมีนิ่วบางอย่างที่เขาในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่มีอาการเลยเนี่ยพอเข้ามาตรวจสุขภาพแล้วนะครับเขาก็จะพบว่าเขามีปัญหาที่จะต้องปรึกษาแพทย์หรือว่ารับการรักษาต่อนะครับตรงนี้เองก็จะเป็นผลต่อเนื่องที่ทำให้มีผู้ผู้เข้าใช้บริการเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสสี่ด้วยนะครับทั้งหมดทั้งปวงนะฮะทั้งหลายๆปัจจัยที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นผลนะฮะที่จะทำให้ เรื่องของรายได้แล้วก็เรื่องผลประกอบการของเราเนี่ยเติบโตไปอย่างที่เราคาดหวังแล้วก็ควรจะเป็นนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะมาถึงคำถามสุดท้ายค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากกับนักลงทุนนะคะ
ได้เลยครับ
ที่ให้ความสนใจในในหุ้นโรงพยาบาลนะ โดยเฉพาะพระรามเก้าไหมคะ
ครับในส่วนที่อยากจะฝากนะครับจริงๆอยากฝากให้มาใช้บริการนะครับคือไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไม่สบายหรือว่าเจ็บป่วยแล้วถึงจะเข้ามาใช้บริการได้นะครับปัจจุบันนี้เรื่องของเทรนด์การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเทรนด์ที่มาค่อนข้างแรงนะครับมีหลายๆท่านที่เป็นนักกีฬานะฮะเป็นนักวิ่งนะฮะเป็นนักออกกำลังกายเป็นนักฟุตบอลต่างๆนะครับแต่ว่าก็เริ่มมีความบาดเจ็บนะฮะหรือว่ามีความต้องการที่อยากจะ พาตัวเองไปสู่จุดที่เหนือกว่านะครับ จากเดิมเคยวิ่ง ห้า กิโล อยากจะวิ่ง สิบ กิโล ยี่สิบ กิโล สี่สิบ กิโล เป็นต้นนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของร่างกายเราเราก็ต้องมีการประเมินด้วยนะครับ เราพบว่าหลายๆเคสที่ที่ไปออกกำลังกายนะฮะ เราพบว่ามีปัญหาเรื่องหัวใจนะฮะ เราพบว่ามีปัญหาเรื่องของอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่เราไม่เคยรู้นะครับ สิ่งเหล่านี้เองผมคิดว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยคิดว่าการมาปรึกษาแพทย์นะครับ หรือว่าการเข้ามารับบริการในโรงพยาบาลที่ได้รับการตรวจที่ละเอียดเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทุกท่านได้มีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานะครับ ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่ามีการเจ็บป่วยแล้วนะครับ หรือว่ามี รู้สึกว่ามีญาติที่เขาไม่สบายเจ็บป่วย แล้วก็อยากที่จะมองหาโรงพยาบาลที่มีการรักษานะครับ ที่มีมาตรฐานทางการแพทย์ที่ดีนะครับ ในราคาที่เหมาะสม ก็อยากให้นักลงทุนช่วยลองลองพิจารณานะ โรงพยาบาลพระรามเก้าเองเป็นหนึ่งในทางเลือกด้วยนะครับ เพื่อที่จะว่าเราจะลองดูว่าถ้าจะมีการรักษาหรือว่าการบริการที่ที่ประทับใจเนี่ยลองเข้ามาปรึกษานะ ซึ่งปัจจุบันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง walk in เข้ามาในโรงพยาบาล เราสามารถที่จะใช้นะช่องทาง inbox ต่างๆเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลเนี่ยจะคอยดูแลแล้วก็คอยติดต่อกลับไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะฮะ ถ้าท่านนักลงทุนหรือว่าท่านทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยได้เคยเข้ามาลองใช้บริการแล้วเนี่ยท่านจะเห็นท่านจะมีความรู้สึกถึงความประทับใจ แล้วก็ได้รับผลการรักษาในราคาที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วผลการดำเนินงานเนี่ยก็จะขึ้นกลับมาอยู่ที่นะฮะผลประกอบการเนี่ยก็จะขึ้นมากับความพึงพอใจ แล้วก็การที่เข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วราคาของ หุ้นนะหรือว่าผลประกอบการเนี่ยก็จะเป็นตัวตอบสนองเองนะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้เบื้องต้นเท่านี้ครับ
โอเค โอเค ได้เลยครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ โทรไปเลยนะครับ นั่นก็คือภาพรวมของเอ่อ
ครับ
CEO Talk ในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในนามของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางนายแพทย์วิทยาผู้ช่วยผู้อำนวยการของ PR9 มากนะครับ ที่ได้มาให้เกียรติให้ความรู้แล้วก็เอาลุกแล้วก็อุตสาหกรรมโรงพยาบาลกับทางลูกค้าของทางกสิกรเรานะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สรุปนิดนึงเป็น
ค่ะ
recommendation ของเราครับ Stock Pick Monthly ของเราในเดือนนี้ของกสิกรไทยเรา
ค่ะ ก็เอ่อจริงๆก็ต้องบอกว่าเอ่อพระรามเก้าเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ตอนนี้เรามองว่าอาจจะดูมีมี potential growth ที่อาจจะดูโดดเด่นนะคะกว่าโรงพยาบาลอื่น เอ่อในในเอ่อในในเอ่อในกลุ่มนะคะก็แล้วก็ตัวเอ่อเขาเรียกว่าตลาดสำคัญนะหรือว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ growth เนี่ยมันโดดเด่นเนี่ย ก็คือการหันเข้าไปสู่ตลาด คนไข้ ตะวันออกกลางนะคะซึ่งอย่างที่เมื่อกี้เราได้ฟังทาง อาจารย์วิทยาพูดไปเนี่ยก็คือตัวโรงพยาบาลเนี่ยมีศักยภาพนะในการที่จะรักษาโรคที่เรียกว่าซับซ้อนนะคะแล้วก็ถ้าเราดูในแง่ของราคา ค่าบริการเนี่ย เทียบกับเรียกว่าผู้เล่นรายอื่นที่รักษา คนไข้ต่างประเทศในในในประเทศเราเนี่ยก็ถือว่าราคาก็อาจจะยังไม่ได้แรงมากนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่า ตอนนี้เขาก็มีการเตรียมตัวที่เรามองว่าก็ถือว่าพร้อมนะคะถ้าเทียบกับในปีก่อนหน้าเนี่ยที่ที่เขาก็ ตั้งเป้าเหมือนกันว่าจะไปสู่ตลาดตะวันออกกลางเนี่ยแต่แต่ปีที่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามที่ที่ตั้งเป้าเอาไว้นะแต่ปีนี้เนี่ยก็เรามองว่าตัวพระรามเก้าเองเนี่ยมีความพร้อมมากขึ้นนะคะทั้งในแง่ของทีมทีมงานบุคลากรนะคะทั้ง ในเชิงของ ทีมเซลล์นะคะทีมล่ามนะคะแล้วก็ตัวโรงพยาบาลเองนะที่มีการเรียกว่ามีการปรับปรุงพื้นที่นะคะเตรียมรับคนไข้ต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า อันเนี้ยมันจะเป็นปัจจัยสำคัญนะเพราะว่าถ้ามันเริ่มได้เนี่ยมันเหมือนกับเราเริ่มจากศูนย์น่ะเพราะถ้าเราเริ่มได้เนี่ยมันมันสามารถไปเท่าไหร่ก็ได้นะอย่างที่ที่อาจารย์บอกว่าก็ตอนนี้ก็ยังอาจจะยังให้ภาพได้ไม่ไม่ชัดนะว่า รายได้ของคนไข้ตะวันออกกลางเนี่ยจะโตได้ไปถึงขนาดไหนนะแต่ว่า
อืม
มองเห็นแล้วล่ะว่าเทรนด์เนี่ยมันมันมันต้องเป็น uptrend ขึ้นมาแน่ๆนะคะก็ก็คิดว่ายังไงก็เป็นเป็นตัวที่เรามองว่าน่าสนใจที่สุดสำหรับตัวกลุ่มโรงพยาบาลณตอนนี้นะคะ แต่ว่า
โอเค
ถ้าจะดูดูราคานะราคาก็อาจจะขึ้นมาแรงนิดนึงนะคะถ้าเกิดดูในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าสี่สัปดาห์เนี่ยขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เรียกว่าอาจจะใกล้ๆ target เหมือนกันนะแต่ก็ยังก็ต้องบอกแกก็บอกว่าในเชิง fundamental เนี่ยก็ยังชอบอยู่นะสำหรับตัวพระรามเก้านะคะเอ่ออาจจะต้องเอ่อให้ทางทางบอมช่วยเอ่อดูนิดนึงในเชิงกลยุทธ์นะคะว่าบอมมองยังไงค่ะ
ครับผม ครับ ได้ครับก็นั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับผมกลับมาที่ในฝั่งของโทพัสกลยุทธ์นะครับก็สองเรื่องที่เราเลือกเป็น
ค่ะ
Monthly Stock Pick ในช่วงปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้มองตัวนี้เป็นตัวเก็งกำไรนะครับเรามองตัวนี้เป็นตัว long term investment นะครับทั้งในเชิงของสองภาพใหญ่ไม่ว่าจะเป็น medical tourist นะครับหรือว่า age society นะครับสองเทรนด์นี้นะครับผมคิดว่ามันยังมีโอกาสในการไปอีกไกลนะครับแล้วก็ segment ของทางพระรามเก้าผมว่าเขาค่อนข้างชัดนะครับ stand alone นะครับแล้วก็ ไอ พี ดี per visit ของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับในลักษณะของ ผู้ให้บริการอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่ามันมี room ในการ improve อีกเยอะ นะครับ จี พี เอ็ม ผมว่ามี upside อีกประมาณเกือบๆสองร้อย basis point นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่ได้มีการโฟกัสในเรื่องของการขยายสาขามากนักแล้วก็พยายามจะทำให้ capacity หรือว่า U rate ในตึก B เนี่ยให้มัน ramp up ขึ้นมาเต็มก่อนเนี่ย potential ของการมี อาร์ โอ อี ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้มีเม็ดเงินลงทุนเพิ่มเติมมันก็อาจจะเป็นเห็นเป็น special payout ratio ออกมาเพิ่มเติมในอนาคตก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือของโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเทรนด์ที่มองในระยะสั้นๆเรามองเป็นเทรนด์ในระยะยาวอย่างที่เราเห็นว่าเป็นไม่กี่กลุ่มนะครับที่ในบ้านเราที่สามารถสามารถที่สามารถ maintain อาร์ โอ อี ซ้อนผ่าน price per book ที่มันเป็น long term trend ได้ก็จะมีกลุ่ม healthcare กับกลุ่ม tourist เนี่ยแหละนะครับที่มันเป็นสองภาพที่มันมีความชัดเจนนะครับนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆที่เราอยากฝากไว้ในฝั่งของตัวโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทางพี่มดมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ